สุดยอด เออ ถ้าแท้แบบล้มลงนั่นเฮ็ดจั่งใด นี่ป่าอเมซอน <laughs> ป่าอยู่หลังห้าง มันบ่แม่นสวนหย่อมแล้ว มันเป็นบ่แม่นสวนสาธารณะแล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนป่าอีหลีเลยอะ สุดยอด เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่ง ผู้ใดอ่านออกก็อ่าน ผู้ใดอ่านบ่ออกก็เบิ่งแต่รูปเอาซื่อๆเด้อ นู่น กว้างใหญ่มากเลยนี่ ทั้งหมดป่านี่แบบ มีกิจกรรมแบบว่าหม้องออกกำลังกายหรือหม้องเป็นสกายปาร์คจั่งซี้แหม เป็นแต่ละจุดแต่ละจุด ดีมากเลย ขี่สกูตเตอร์ ขี่จักรยาน ย่างออกกำลังกาย ได้หมด รถน้อยข้อย ยามหิมะ สวยมากเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งยามหิมะอีก ไป แบตเหลือเท่าใดนี่ เต็มอยู่แบตอะ เห็นบ่ มันคือบ่จับ สวยร่มรื่นเย็นสบายปอดออกซิเจน สูดเข้าไปคักคัก ป่ากลางเมืองเลยอะตัวเนี้ย ดีมากเลยเขาจัดแผนผัง ระบบเมืองดีแท้ ย่างชิลชิลสูดบรรยากาศสบายสบายเย็นเย็น เออ มันคือบ่มีเห็ดว่ะ มีบ่
บ่มี
มื้อนั้นย่างกับรามินก็บ่เห็นเห็ดจักดอกแหม
แต่ว่าอยู่อั่นที่นั่นปู่กับย่าพาไปเก็บเห็ด เห็ดงูหวกคือเห็ดอันนั้นเห็ดปวกแหมบ่กินแล้วแหม
อยู่ไส กินได้บ่ล่ะ เอ้ย ไปกินทั่วทีป
กินได้ติล่ะ กินได้เพิ่นเก็บมาสองคุก แต่ว่าเพิ่นให้กินนิดเดียวก็บ่กินเบิดเลย
<laughs>
มัน
เนี่ยมันน่าสิเกิดแหม
ปวกแหม
กูว่าแหม มันเป็นแบบร่มรื่นเป็นตามีเห็ดหลายคักแต่หั้นบ่เห็นจักดอกมื้อนั้น
แม่นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเลยค่ะเดี๋ยวสิซื้อให้
แปลกมากเลยอะ
มันแซ่บมาก
คือบ่มีเห็ดว่าซั้นเดะ มื้อนั้นก็ย่างอ้อมเนาะกับรามินขนาดเข้าป่า shortcut ก็ยังแบบบ่มีเห็ดจักดอกแหม
อืม
กูว่าคือแปลกมากแท้ อุดมสมบูรณ์ปานนี้ เชื้อเห็ดก็เป็นตามี ฝุ่นหลายปานนี้ใบไม้ปกเต็มอยู่ หรือมันบ่ร้อนยามมันก็ยามนี้ตั่วยามฝนแหม บางเทื่อก็คือทางอั่น ทางโศกบ้านเราเนาะ ที่เป็นนั่นแหม
อืม อืม
เขาเอิ้นว่าหยัง ทางหยังเกาะ ทางเกวียนทางหยังซี้แหม
ทางตก อืม
โอ้ ชอบมากเลยหม้องนี้
ทางไปหน้าดง
เออ ทางเลิกอะ ทางเลิก ทางเกวียนทาง มีกล้องทุก จักร้อยเมตรนี่เห็นบ่กล้องนี่ ดีแท้
อันนี้ทางให้นางแบบย่าง
นางแบบ แบบใด แบบไหนที่เธอจะรัก สวยแท้สาวรัสเซียนี่น้อ ผู้บ่าวก็หล่อ จมูกคม บาดมือพู้นน่ะ อ๋อ ตรงนี้มันสิมาออกสะพานตรงนี้พอดี
เออแล้วเราขึ้นไปทางนั้นเลย
สิย่างไปซั้นนะ อ๋อ อันนี้ซ่อมอิหยังนี่ ว้าว อันนี้สวนนี้ชื่อว่าหยัง สวนหยังนี่ ฮะ สวนหยังนาง
บ่รู้สวนคอตตันไง
สวนคอตตัน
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 ต้น
อยู่หลังห้าง KORSTON ก็เป็นสวนคอตตัน อันนี้เพิ่นมาตัดต้นไม้เหรอ อ๋อ ต้นไม้มันล้มขวางทางเนาะ โอ้ หม้องนี้คือเป็นตาเล่นดีแท้ เล่นตูดดากลงนี่แหม
เอามือขึ้นเลย
เออ มันเป็นเล่นเหมือนเล่น
มันสิแห้งไง
เหมือนอั่นตูดดากลงมาอยู่นำบ้านเราเด็กน้อยเล่นดีดีนั่นแหม
แบตเตอรี่หมดแล้วแน่
สูงปานนี้
เที่ยวเลย
เออ
นี่ไม่หรอกกระรอกมาก
Squirrel
กระรอก
Squirrel Squirrel กระรอก
คือกระเจียว
กระรอกน้อยนะ
นะคะ
ว้าว คือตารักแท้ เอาตัวเก่าบ่ ตัวเก่าบ่
เขากดอาหารไว้50รูเบิลตู้กดอาหารของมันไหม
เออ
ขนาด4 เมตร 50รูเบิลไหม
โอ้
ก็แล้วแต่เขาจะกดอีหยังไงนะจ๊ะแต่ว่า
ตื๊ด
โอ้ขึ้นได้ ไปเข้าบ้านไปกินข้าว
อ๋อ ออกมาซอดตรงนี้ สภาพรถเหลือเท่าใดแบตนี่ แตงโมข้อยแบกบักแตงโมไว้นำนี่แตงโมหน่วยบักใหญ่เลย แบกส่ำหนักกว่าอุ้มเด็กน้อย เอาเจ้าคิดเบิ่งแตงโมบ้านนี่ อันนี้หน่วยน้อยสุดที่สามารถสิเอามาได้แล้ว ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก หนักกว่าแบกเด็กน้อย เอาไว้แค่นี้ล่ะพี่น้อง สวนสาธารณะบวก ป่าไม้อีหลีกลางเมือง สวน KORSTON เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย